ถ้ามันหนาว ถูกใจพอใจก็สบายใจ ถ้ามันอุ่นถูกใจพอใจก็สบายใจ ถ้ามันร้อน ไม่ถูกใจ ไม่พอใจก็ไม่สบายใจ สิ่งที่มากระทบบางทีก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง เรารับมันได้บ้างรับไม่ได้บ้างแต่ก็ขอให้ มีสติเป็นเครื่องอยู่นะครับมีสติเป็นรากก็พอที่จะ ไม่โดนพัดปลิว ไปตามอารมณ์ มันก็มีบ้าง ที่มันจะติดบ้างแต่ว่า เราควบคุมมันไม่ได้ก็เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนนี่แหละน้ำกลิ้งบนใบบัว อยากจะยึดอยากจะติดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องกลิ้งของมันต่อไปลมพัดมามันก็กลิ้งไปทางซ้ายทีลมพัดมากลิ้งไปทางขวาที ถ้ากลิ้งไม่ดีก็ตกลงไปสู่สระน้ำ เราบังคับไม่ได้